สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมบ่าวบอยแล้วก็บ่าวออดอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ก็พามาดักปลาไหลให้ครับผม เงียกระสูดเก่าครับ เชอรี่ไข่ไก่นะครับผม ตุ่มมีอยู่ห้าหลังครับ นี่ครับผม สภาพใหม่ของเฮามื้อนี้นะครับผม กระสิดักไว้อ้อมสระเลยครับผมห้าหลัง ตอนนี้บ่าวออดของเฮาก็กำลัง เตรียมเงีย เอาเงียใส่ตุ่มอยู่ครับ ใส่มอง โล่งๆแกงๆนี่นะครับผม <laughs> โอเคครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวรอชมผลงานพรุ่งนี้เช้านะครับผม ว่าสิมี ตัวมีแต้มบ่ เราติดตามเบิ่งมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับผม สวัสดียามมื้อเช้านะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้มาใส่ตุ้มดักปลาไหลไว้กับเบาออดนะครับ
ถึงแล้วก็
วันนี้ก็สิมาพามายามเบิ่งครับผม หลังแรกเป็นในหลังแรก เงียบกิ๊บ
ยืดอยู่
ปลาไหลน้อย
แต่น้อยๆอ่ะสำลูกอ่ะ
อืมเบิ่ง เงียบกบรวดนะฝ่ามือนะ ทางขวานะ เป็นไงครับผลงานเงียบกบ <laughs> ถึกบ่
บ่วะ
ดึกใส่แว่นนะ
เออ
อืม ลูกปลาไหลนะครับผมตัวแรก <laughs>
โอ้บอกง่ายต้องคิดน้ำอ๋อ
ชมหลังที่สองกันครับผม
โอ้หนังนี้นี่ส่งสีนะ
โอ้หลังนี้งาคือดันขึ้นสูงเลย
อืม
สูงคืออยู่ครับหลังนะ
โอ้ปลาไหลเยอะว่ะ
โอ้โห
ได้งามเลย
ตัวแรกครับผม ตั้งแต่ใส่ไปเลยมา
อืมตั้งแต่ใครอะไรมา
ขึ้นมาเบิ่งพี่เอาขึ้นมาเบิ่งพี่
อืมยังงามเลย
เอาขึ้นมาเบิ่งจำจำจำแจ้งไป โอ้
เอ้ยหูละ
โดนปลาไหลเผือกมาหนึ่งตัวครับผม
ยังงามเลี้ยงไว้นะ
โอ้ไหลเผือกตัวหนึ่งกับกับปลาไหลน้อยสองตัวครับผม
นี่อะไร
นี่ครับผม โอ้ปลาไหลเผือกอะ นี่ครับผม โอ้รอบนี้ทึกปลาไหลเผือกครับผมดังแดงเบิดเลยครับทุยกับตุ้ม
อืม อืม เข้าเลย
โอเคครับผม หนึ่งสองสามหลังนี้ทึกสามตัวหลังนี้ทึกตัวหนึ่งครับผม สี่แต้มแล้ว เดี๋ยว เบิ่ง เงียบหลังนี้ก่อน ใส่เงียบไปเมื่อวานเลยครับผม พอดีว่ารับปลา เลยลองเอาไส้ปลามาใส่เบิ่งครับผม ไส้ปลาตะเพียน เป็นเงียบๆอ๋อครับ เอ๊ะบ่ทึกครับผม นี่หลังที่สามอยู่ มุมนี้ครับ เงียบกบผมก็ใส่ ใกล้กันนี้ครับคือเงียบยิบแต่เงียบกบ
อ่าสองตัว
หลังที่สาม อีกสองแต้มที
อืม
อีกสองแต้มครับแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด
ใส่เยอะกันเบิดอ่ะ
ใส่เดียวกันเบิดเลยครับ
ปิด อย่างบ่รู้หรอ ใช่ใช่
มาชมหลังที่สี่กันครับผม โอ้งากระดันคือกันหลังนี้เอาที่
อืม
เบิ่งครับเป็นยังไง
แต้มเดียว
หนึ่งแต้มน้อยๆ <laughs> เอ้ยเบ็ดตัวน้อยจัง
จะรู้แล้วว่ะ
เงียบกบเขาเลยครับ บ่มีปฏิกิริยาอย่างไรครับผมฝนตกแห้ง เมื่อคืนนะต้องใส่น้ำท่วม
เขียนไว้ก่อน
นี่ครับผมสุดท้ายอยู่มุมนี้ มุมสระนี้ โอ้ เป็นยังไงครับหลังเนี่ยหลังสุดท้ายนะ
ไม่รู้ มาเฮ้ยว่ะ
อืมหลังสุดท้ายบุรีจักตู่ครับ เงียบกับบันทึกครับผมหลังสุดท้ายก็เลย ฝนตก น้ำท่วมเงียบ ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานเบิ่งมันเฮา พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม
หลัง
ปลาไหลบ่มี ตัวใหญ่นะครับผมมีแต่ไซส์น้อยๆ มีปลาไหลเผือกนะครับใหญ่กว่าหมู่
อืม หามาเฮ้ย
นี่ครับผม หลังสุดท้ายบ่ถือครับนะ นี่หลังนี้ถือ ตัวหนึ่ง น้อยๆ หลังนี้สองครับ หลังนี้อีกไหม หนึ่งตัวครับผม หลังนี้สามครับหลัง มีปลาไหลเผือกนะครับ สามสี่ ห้าหก เจ็ดตัวครับผมเจ็ดแต้มครับผม สรุปผลงานวันนี้ก็ เจ็ดแต้มนะครับผม ถือว่ามันอยู่ครับผมแต่ว่าไซส์ มีแต่ไซส์มินิครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ